สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในวงการเพลงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของศิลปินลูกทุ่งหญิงคนหนึ่งที่ผมว่าหลายคนรู้จักดีเลย ก้านตอง ทุ่งเงินจาก Grammy Gold นี่เองครับ เราก็จะใช้ข้อมูลประวัติเท่าที่มีนี่แหละครับ มาลองดูกันว่ามีแง่มุมไหนน่าสนใจเกี่ยวกับเธอบ้าง
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกท่านที่น่าสนใจนะคะ อยู่ในวงการมานานพอสมควรเลย
ใช่ครับ แล้วข้อมูลเบื้องต้นก็น่าสนใจแล้วนะ คือ 1. อยู่ค่ายใหญ่ Grammy Gold ของ GMM Grammy 2 ก็คือความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับคุณดอกอ้อทุ่งทอง ซึ่งก็เป็นนักร้องดังเหมือนกัน
อือฮึ การได้อยู่ค่ายใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์นี่มีผลมากนะคะในวงการลูกทุ่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนอย่างเดียว แต่แบบระบบการทำงานการโปรโมทช่องทางต่างๆ มันครบวงจรกว่า
ครับ เข้าใจเลย
ค่ะ แล้วเรื่องที่เป็นพี่น้องกับคุณดอกอ้อทุ่งทอง อันนี้ก็น่าสนใจ คือมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คนเริ่มรู้จัก แต่ว่าการจะยืนอยู่ได้ยาวๆเนี่ย มันต้องมีมากกว่านั้นแน่นอน
ครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มดูข้อมูลกันเลย ชื่อจริงของคุณก้านตองคือพิยยาบุญมีนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณดอกอ้อทุ่งทอง
ค่ะ
จุดนี้น่าจะทำให้เธอถูกจับตามองตั้งแต่แรก ๆ เลยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ การเป็นน้องสาวของคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว มันก็เหมือนเป็นใบเบิกทางชั้นดีเลยนะคะทำให้สื่อสนใจ คนฟังก็อยากรู้ แต่ในอีกมุมมันก็ท้าทายเหมือนกันนะ คือต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าไม่ได้มีดีแค่เพราะเป็นน้องสาวใคร ต้องสร้างลายเซ็นของตัวเองให้เจอ
ครับ ซึ่งเธอก็ทำได้นะ ดูจากผลงานเพลงที่ออกมานี่ก็เยอะเลย ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็มี list เพลงฮิตไว้หลายชื่อเหมือนกัน อย่างเช่นเพลงน้องย่านลิฟต์หนีบ อันนี้ชื่อสะดุดหูดีนะ
ค่ะ ชื่อน่ารักดีนะคะ
และก็มีไปถอนคำสาบาน ลบเบอร์ก็ลืมเธอไม่ได้ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว พวกนี้ชื่อเพลงดูจะแบบอกหักช้ำๆหน่อยตามสไตล์ลูกทุ่งที่เราคุ้นเคย
ใช่ค่ะ ถ้าดูจากชื่อเพลงพวกเนี้ยก็จะเห็นแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนของเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ๆนะคะ คือแก่นเรื่องยังเป็นความรักความผิดหวังอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเข้าถึงคนฟังง่ายอยู่แล้ว แต่ก็จะมีการใช้ภาษาหรือสถานการณ์ที่มันร่วมสมัยขึ้น อย่างน้องย่านลิฟต์หนีบเนี่ยชื่อมันน่าสนใจดี มันเหมือนหยิบเรื่องในชีวิตประจำวันจริง ๆ มาใส่
อืมอืม
ทำให้เพลงมันดูสดใหม่ขึ้นมาหน่อย ในขณะที่เพลงอย่างลบเบอร์ก็ลืมเธอไม่ได้ หรือทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็ยังตอกย้ำเรื่องการถ่ายทอดอารมณ์เพลงเศร้า ซึ่งก็เป็นจุดแข็งของนักร้องลูกทุ่งหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะคะ
ครับ นอกเหนือจากเพลงแนวนี้แล้วก็ยังมีเพลงที่ใช้ภาษาถิ่นด้วย อย่างจือบอ หรือเกิดมาเพื่อฮักอายพวกนี้เป็นภาษาอีสานเลย การเลือกใช้ภาษาถิ่นนี่มันมีความหมายยังไงบ้างครับ ในมุมของเพลงลูกทุ่ง
โอ้โหสำคัญมากเลยค่ะ การใช้ภาษาถิ่น โดยเฉพาะภาษาอีสานเนี่ย อย่างแรกเลย มันสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับคนฟังกลุ่มเป้าหมายหลักเลย คือคนอีสาน หรือคนที่มีรากทางนั้น มันรู้สึกจริงใจเข้าถึงง่าย เหมือนภาษาบ้านเราเอง
ครับ ครับ
อย่างที่สองมันช่วยสร้างเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ให้ศิลปินได้ชัดเจนมากทำให้ต่างจากนักร้องที่ร้องเพลงภาษากลางอย่างเดียว เพลงอย่างจื่อบ้อที่แปลว่าจำได้ไหม หรือเกิดมาเพื่อฮักอ้าย เกิดมาเพื่อรักพี่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภาษานะคะ แต่คือวัฒนธรรมคืออารมณ์ที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งคุณก้านตองก็ถ่ายทอดเพลงแนวนี้ได้ดีมากๆ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ภาษา เนื้อหามันสะท้อนตัวตนกับกลุ่มเป้าหมายชัดเจนจริง ๆ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่ข้อมูลเน้นเหมือนกัน คือการไปร่วมงานกับศิลปินต่างแนวเพลงเลย ในเพลงกุหลาบที่ทำกับ F Hero แล้วก็สารัน
ค่ะ เพลงนี้ดังมาก
ใช่ครับ ดังมากจริง ๆ ทั้งคู่เป็นสายฮิปฮอปแถวหน้าเลย ตอนนั้นถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมครับ การผสมแบบนี้ลูกทุ่งกับฮิปฮอป
ถือว่าน่าจับตามองมากค่ะ การร่วมงานข้ามแนวแบบนี้โดยเฉพาะลูกทุ่งกับฮิปฮอปที่ดูเหมือนจะ โอ้โห คนละขั้วเลย มันน่าสนใจหลายอย่างนะ อย่างแรกคือมันเหมือนทลายกำแพงดนตรีไปเลย แสดงว่าศิลปินลูกทุ่งเองก็เปิดกว้าง พร้อมจะลองอะไรใหม่ๆ ไม่ได้ยึดติดกับแบบเดิมๆ
ครับ
อย่างที่สองคือ มันเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ฉลาดมากนะ การดึง FR Hero ที่เป็นเหมือนไอคอนฮิปฮอปไทย กับซารันที่ตอนนั้นก็กำลังมาแรงมากๆ มาร่วมงานเนี่ย มันเหมือนแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับกันเลย แฟนฮิปฮอปก็ได้รู้จักคุณก้านตอง แฟนลูกทุ่งก็ได้ฟัง beat ฟังไรใหม่
แล้วผลลัพธ์คือดีมาก ดีเกินคาดเลย เพลงกุหลาบนี่ฮิตถล่มทลายเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ ฮิตจริง ๆ
มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณก้านตองหรือว่าแนวทางเพลงลูกทุ่งโดยรวมยังไงบ้างครับตอนนั้น
ผลกระทบชัดเจนเลยค่ะ ความสำเร็จของกุหลาบมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เฮ้ย การผสมผสานแบบนี้มัน work ตลาดรับได้แล้วก็ชอบด้วย มันช่วยปรับภาพลักษณ์คุณก้านตองให้ดูทันสมัยขึ้น เปิดทางไปสู่คนฟังกลุ่มใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยฟังลูกทุ่งเลยก็ได้
อือหือ
ในภาพรวมมันอาจจะเป็นเหมือนตัวจุดประกายให้ศิลปินลูกทุ่งคนอื่นๆ กล้าที่จะลองอะไรแบบนี้มากขึ้น กล้าที่จะผสมผสาน แล้วก็ทำให้เห็นว่าเพลงลูกทุ่งมันก็พัฒนาได้ปรับเปลี่ยนได้นะ ให้เข้ากับยุคสมัย โดยที่ไม่ต้องทิ้งรากเดิมๆทั้งหมด มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าลูกทุ่งร่วมสมัยที่น่าสนใจมากค่ะ
เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วก็ส่งผลบวกจริง ๆ นะครับ ทีนี้ข้อมูลอย่างสรุปคุณสมบัติเด่นของคุณก้านตองไว้อีกว่าเป็นนักร้องคุณภาพ แล้วก็มีสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์
คำพวกนี้เราได้ยินบ่อยนะครับ แต่ถ้าจะให้เจาะจงลงไปในเคสของคุณก้านตอง มันคืออะไรครับ
คำว่าคุณภาพเนี่ยก็น่าจะหมายถึงพื้นฐานการร้องที่ดีเลยค่ะ ความแม่นของเสียง การคุมลมหายใจ พลังเสียง แล้วก็ความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ถึงจริง ๆ คือฟังแล้วรู้เลยว่าเออคนเนี้ยร้องเพลงเก่ง มีทักษะผ่านการฝึกมาดี
ครับ
ส่วนคำว่าสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์ อันนี้จะลึกขึ้นมาหน่อย มันไม่ใช่แค่เสียงดีอย่างเดียวละ แต่คือลายเซ็นทางเสียงที่ทำให้เราแบบฟังทุบรู้เลยอ๋อเสียงคนนี้
แล้วลายเซ็นของคุณก้านตองเนี่ยคือตรงไหนครับ พอจะชี้เฉพาะได้ไหม
ถ้าให้วิเคราะห์จากที่เคยฟังมานะคะ เอกลักษณ์ของคุณก้านตองน่าจะอยู่ตรงการผสมกันระหว่างความหวานกับความหนักแน่นในเสียง คือเสียงเขามีความหวานใสนะคะ ตามแบบนักร้องลูกทุ่งหญิง แต่ก็มีพลัง มีน้ำหนัก ไม่ได้บางๆเบาๆ บวกกับเทคนิคการเอื้อนลูกคอที่อาจจะไม่ใช่แบบโบราณมากๆ แต่มีความพอดีฟังง่าย มีกลิ่นป๊อปผสมอยู่บ้าง
อ๋อ ครับ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือการถ่ายทอดอารมณ์ โดยเฉพาะเพลงเศร้า ๆ เนี่ยทำได้ดีมาก น่าเชื่อถือมันทัดใจคนฟัง ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันมันก็เป็นสไตล์ที่จำง่ายแล้วก็ต่างจากคนอื่น
การมีทั้งคุณภาพทั้งเอกลักษณ์แบบนี้เองสินะครับ ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอมีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น แล้วก็อยู่ในวงการมาได้นาน
ถูกต้องเลยค่ะ ในวงการเพลงที่การแข่งขันมันสูงมาก ๆ ศิลปินใหม่ ๆ ก็เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย การมีแค่เพลงฮิตเพลงเดียว 2 เพลงมันอาจจะไม่พอให้ยืนระยะยาวๆได้ แต่การมีคุณภาพที่มันสม่ำเสมอ แล้วก็เอกลักษณ์ที่ชัดเจน มันจะสร้างความผูกพันกับแฟนเพลงได้ลึกกว่านั้นเยอะ
ครับ แฟนคลับไม่ได้ตามแค่เพลงแล้ว แต่ตามที่ตัวศิลปินชื่นชมความสามารถ ชื่นชมตัวตนเขาจริง ๆ ฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นนี่แหละครับ คือรากฐานสำคัญเลย ที่ทำให้ศิลปินอย่างคุณก้านตอง ทุ่งเงิน สามารถรักษาชื่อเสียง รักษาความนิยมไว้ได้นาน แม้ว่าเวลาจะผ่านไป กระแสจะเปลี่ยนไปก็ตาม
พอได้มานั่งคุยเจาะลึกกันแบบนี้ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา สรุปได้เลยว่า ก้านตอง ทุ่งเงินเนี่ยไม่ใช่แค่น้องสาวดอกอ้อ หรือแค่นักร้องค่ายใหญ่ แต่เธอคือศิลปินที่สร้างทางเดินของตัวเองขึ้นมาจริง ๆ ด้วยคุณภาพ ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ครับ
มีผลงานหลากหลาย ทั้งเพลงที่ยังคงความเป็นลูกทุ่งเอาไว้ แล้วก็เพลงที่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ผสมผสานแนวอื่น จนมันประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากแฟนเพลงอย่างมั่นคง ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของคุณก้านตองนี่สะท้อนให้เห็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จที่ยั่งยืนเลยนะ ในวงการเพลงลูกทุ่งยุคนี้ 1. คือต้องรักษาคุณภาพงาน 2. คือต้องสร้างและรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองให้เด่น 3. คือต้องเข้าใจตลาดเข้าใจคนฟัง แต่ก็ต้องกล้าปรับตัวพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่หยุดนิ่ง
อือฮึ
การผสมผสานสิ่งเหล่านี้ให้มันลงตัวเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลยที่ทำให้ศิลปินอยู่ได้นาน เติบโตได้ อย่างที่เราเห็นในกรณีของคุณก้านตองนี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อยอดจากที่เราคุยกันนิดนึงครับ ประเด็นแรกคือ การที่ศิลปินลูกทุ่งสามารถก้าวข้ามแนวเพลงไปร่วมงานกับฮิปฮอปหรือแนวอื่น ๆ ได้สำเร็จแบบนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของวงการเพลงไทยบ้างครับ มันจะเป็นเทรนด์ที่เกิดบ่อยขึ้นไหม แล้วมันจะเปลี่ยนนิยามความเป็นลูกทุ่งไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าแนวเพลงสมัยนี้มันลื่นไหลมากขึ้น เส้นแบ่งมันอาจจะไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว การผสมผสานอาจจะกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่งานสร้างสรรค์ใหม่ ๆ ที่น่าตื่นเต้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคำถามเรื่องการรักษาอัตลักษณ์ดั้งเดิมไว้เหมือนกัน
ครับ แล้วอีกประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันเลยก็คือ ในยุคที่การแข่งขันสูง กระแสเปลี่ยนเร็วมากแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่ศิลปินไม่ใช่แค่ลูกทุ่งนะ ทุกแนวเพลงเลย ควรจะยึดถือไว้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ จะเป็นเรื่องคุณภาพ เอกลักษณ์ การปรับตัว หรือว่ามันต้องมีส่วนผสมของทั้งหมดนี้ ในสัดส่วนที่พอเหมาะพอดี
อืม น่าคิดค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทั้งคนในวงการเอง หรือผู้ฟังอย่างเราๆเนี่ยลองนำไปคิดต่อยอดกันดูได้นะครับ